ฮัลโหลฮัลโหลวันนี้ก็วันฤกษ์งามยามดี โอก็พาสามีมาเลี้ยง breakfast English breakfast because เพราะว่าวันนี้วันเกิด he ก็ก่อนทานข้าวเนาะทานอาหารเช้าก็ให้เป็นพิธีรีตอง ให้ของขวัญ he ซะหน่อยว่าจะเป็นยังไง ก็มาเปิดดูกันเปิดยากเปิดเย็นอีกสามีก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นมันคืออะไร มันคือ กำไลปี่เซียะที่ he ชอบ ปกติ he มีอยู่แล้วสีดำแต่ว่าตรงปี่เซียะมันไม่ใช่เป็นทองแท้ โอก็เลยสั่งเป็นทองแท้ให้ he แต่สรุปว่า เธอ มันสั้นไปมันหนามันเล็กไปข้อมือ he มันใหญ่ก็เดี๋ยวเปลี่ยนปี่เซียะอันเก่าที่ไม่ใช่ทอง แล้วก็เอาทองแท้ใส่ให้ he แล้วก็ร้อยไหมให้ he he ก็ happy thank you อะไรสาเจเฮโล อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ รออาหารเช้าข้างนอกก็เป็น open view อะนะ ก็ดูคนคนก็นั่งกันข้างนอก แต่โอไม่นั่งโอนั่งข้างในฝนมันตก เดี๋ยวผมเสีย ก็เลยนั่งข้างใน อันนี้ก็มาอาหารเช้า English breakfast ง่ายๆ เพราะเดี๋ยวโอมีงานช่วงบ่าย ก็ต้องรีบกิน อันนี้สามีถ่ายรูปให้ โอเค ไปแล้วค่ะ